ยังยังเศร้าอยู่
อืม
เออ มาได้เหรอพี่ เออ
ทุบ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 
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาใช่ใช่ครับครับครับ
ตั้งบูชา
ลูกหลานมาจากสกล อยู่ดงมะไฟพนานิคม
โอ้
พนานิคม
ครับพร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะครับสำรวมกายวาจาใจพร้อมกับกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบครับ กราบพระธรรมคำสั่งสอนครับกราบ กราบพระยาสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อทุกองค์กราบกราบครับ แล้วก็กราบหลวงปู่ประธานหมู่สงฆ์ในครั้งนี้ครับกราบสามครั้งครับกราบครับกราบหมู่สงฆ์
เอาเฉพาะหนาวะ
ไหว้พระนะครับ อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
โสสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
มิ ปิมยังพันเต ติสรเนนะสังฆาปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีลนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่ศีลก็แปลว่าละเว้น
นั่นอาจารย์นั่นอาจารย์อาจารย์พระ
นะ เรามีสัจจะมีศีลแล้วเนี่ย
เออ เออ
มีความจริงใจเราก็ไม่ต้องรักก็ได้นะ ศีลเป็นว่าละเว้นเห็นเหล้าไม่ก็ไม่กินเห็นสัตว์เนื้อไม่ฆ่ามันก็เป็นศีลนะ ถ้าเห็นเนี่ยเป็นฆ่าก็ไม่ใช่เป็นศีลยังไงล่ะ ศีลนะมีอยู่สามอย่างคือมารับจากครูบาอาจารย์นะอันนี้โทษหนักเลยถ้าทำไม่ได้ อืมว่าไงไม่แพง เลิกรับไม่ได้ถ้าทำไม่ได้มันโทษหนักตัวเนี้ย ศีลที่เราเห็นเรา ไม่ฆ่าถ้าฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์มันก็เป็นศีลเนี่ยนะอันนี้เราเรียกว่าละ อีกหนึ่งสัจจะ ตั้งลงไปไม่มีไม่มีเคลื่อน คำไหนคำนั้นไปเลย ไม่รู้ทำอะไรก็สำเร็จถ้าคนมีสัจจะ คนไม่มีสัจจะมันทำอะไรก็ล้มเหลวเลย เป็น อาไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ได้เพราะเรามีศีลตัวนี้เพราะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะเพราะมันมีศีลตัวนี้อยู่ มันมีแต่เราไม่รู้ตัวว่าว่าเรามีศีลแต่ที่นี้เราไม่ฆ่ามันก็เป็นศีลเลยจ้ะ ที่นาเราไม่ไปรักของใคร เราเห็นเราไม่รักมันก็อยู่เย็นเป็นสุขเลยนะ เออก็มันเพราะเรามีศีลตัวนี้อยู่นะ นั่น กามเมเราไม่ไปประพฤติในกามมันก็เป็นศีลเลยมันก็ดูก็สวยงามอะไรก็งามหูงามตาอยู่นั่นแหละเห็นก็อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนั้นเพราะมันไม่มันเรามีศีลตัวนี้อยู่แค่นั้นแหละ มุสาเนี่ย คนนั้นก็โกหกคนนี้ก็โกหกมันน่าอยู่ไหมมันน่าไม่น่าอยู่นะเพราะเรามีศีลที่มันน่าอยู่นะ นะสุราเนี่ย สุราเนี่ยเห็นได้กับคนแล้วก็เมาพระก็เมาโยมก็เมาแม่แพงก็เมาแม่ ไอ้หมาน้อยก็เมาดูสิมันน่าอยู่ไหมเดินเททั้งเทใช่พระด่าแล้วนั่น มีพระองค์หนึ่งไปบวชกับหลวงปู่คนปากใต้ ไอ้พ่อเนี่ยโอ้ยเมาเช้าเมาเย็นเมาเดินตามลูกก็เมา หลวงปู่ต่อไปนี้จะให้ท่านต้นเมาเหมือนพ่อเนี่ยเดินเป็นบาทถมอะไรลุกคนนั้นถมอะไรลุกคนนี้พูดคนเลยหลวงปู่ว่า แค่นี้คนมีปัญญาคนมีเขาเรียนสูงหยุดตั้งแต่วันนั้นแล้วไม่เคยกินเหล้าเลย อืม แต่แต่แต่พ่อเมา อย่างนี้ลูกอายไม่ได้จะให้ท่านต้นเมาอย่างพ่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่น่าดูไหม แกหยุดเลย นะคนมีปัญญาคนเขาได้เรียนสูงเลยนะ เขาเรียนพอเราพูดแบบแย้มเหมือนดอกบัวมันจะบานเนาะอย่างนี้เนี่ย คนเราเนี่ย ที่มีศีลเนี่ยเพราะมันอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เวลาเนี่ย ฉะนั้นเมื่อคืนนี้หลวงปู่ก็ได้นิมิตแปลกๆนิมิตเกี่ยวกับแม่ แม่มนนี่แหละ แม่มนนี่แต่เราจะพูดน้อยๆเฉยๆเดี๋ยวพูดรายละเอียดให้ฟังดีนะที่ชื่อแต่ก่อนชื่อชื่อแม่แพงถ้าจะไปขอนนะ ก็นั่นแหละ มันก็นี่แหละสมบัตินี้เป็นสมบัติแม่แพง แม่แพงก็ขายไม่มีใครซื้อตรงเนี้ย ยังไงต่อไปนี้มันจะจะลองลองดูจะเปลี่ยนชื่อยังไงแต่ยังไม่เปลี่ยนไปทางการนะแต่ให้ข้าพเจ้ารวยซะก่อนข้าพเจ้าเก็บจำที่หลวงปู่พูดนะนะให้อธิษฐานลองดูนะจุดธูปจุดเทียนมีบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นบิดามารดาแล้วอธิษฐานดูนะมันจะมีของหลวงปู่ไหมนะ เวลาหลวงปู่ก็ มาช่วยแม่แพงเนี่ยให้ทุกให้พ้นจากทุกข์เนี่ยเพราะแม่แพงนี่ทำบุญกุศลมากมามากภพชาติมาก่อนก็มากภพชาตินี้ยิ่งมากกว่าภพชาติที่แล้วมานะ ถ้าทำดีๆมานะวางดีๆบริวารด้วย นั่นนะ แหลมๆอยู่ช่วยหน่อยนะบริวาร บริวารถ้ามันช่วยกันดีๆที่ทำมาหากินที่นี่โอ้โหอุดมสมบูรณ์แล้วต่อไปนี้มันจะเป็นชาวศรีวิไล ทีนี้มันเหมือนลาบลาบเหมือนหน้ากองใสอยู่ปิดปากกันไปหมดหลวงปู่ถือเฉยๆมันก็มาด่าหลวงปู่เมื่อวานเนี่ยด่าหลวงปู่ทำไมปิดไม่ขึ้นเที่ยวบินเลยนะเราก็ต้องปิด เสียเปรียบ เสียเปรียบเมื่อวานเนี่ย เสียเปรียบสองหนรับกฐิน ไม่ไม่ไม่ปิดมันก็ไม่เนี่ยมันก็จะมันเข้ามันกฐินพระราช พระราชทานมามันก็ไม่ได้ปิดนี่เลยสองครั้งเนี่ย ปิดปากเสียเปรียบมัน ไปธนาคารก็ไม่ไปเยี่ยมธนาคาร เมื่อไหร่หลวงปู่ปิดปากหลวงปู่ไม่ปิดเพราะแกไม่นิมนต์ข้ามา ข้าไม่ปิด แกได้ว่าข้าเป็นวิเศษ มีเป็นผู้มีวิเศษแกนิมนต์ข้ามาทำ เออแกต้องทำตามข้า หลวงปู่ทำไมเอาใจแต่หลวงปู่แกไม่เอาใจแกเลยข้าไม่เอาใจข้าดีกว่า ใจใครใจมันเอาไปมาแพ้หลวงปู่ไม่เราต้องปิดไปธนาคาร แต่เมื่อวานนี้เราแพ้สอง มันปิดปากเนี่ย นั่นแหละชื่อชื่อเติมชื่อแม่แพงเนี่ย อาศัยชื่อนี้จะรวยเนี่ย จะเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของแม่แพงไม่ใช่ที่ของคนอื่นคนอื่นก็มาเอาไม่ได้ เรามีอำนาจวาสนาอยู่ปกครองอยู่เนี่ย เหมือนกันเนี่ยถ้ามันหมดอำนาจวาสนามันก็คนอื่นเขามาครองไปสมบัติผลัดกันชมเวลานี้แม่แพงต้องชมด้วยก่อน ชมสมบัติตัวเนี้ย หลวงปู่มองไปมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ของแม่แพงชื่อแม่แพงนี่ คำว่าแพงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ อะไรก็แพงไปหมดนะแต่สำหรับผม ต้องขอแกก่อนต้องขอแม่แพงซะก่อนนะเพราะฉะนั้น อันนี้รับศีล ให้คนละเว้นนะนะ ตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระสงฆ์
ขอถึงซึ่งพระสงฆ์
ที่ท่านปฏิบัติดีแล้ว
ที่ท่านปฏิบัติดีแล้ว
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บ่ได้ยินไผก
กาเมสุมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสามุสามุสาวาท เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มันสุราเนาะ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สมมติโอ้ ให้ชิ้นทีกับให้นี่เขาก็เพื่อ
ิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
มันลืมเนาะ ขวด
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดังสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุสาธุ วิปติปฏิปหายะสัพพสายะปริตังพลูทะมังคลัง วิปติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายะปริตังพลูทะมังคลัง วิปติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังพลูทะมังคลัง
ครับ ของหน้าที่
สมันตาจักวาเรสุอัตรากชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิรายสาสุนันตุสาธโมคดัง สังเกกาเมจารุเป คิริสิขลตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจากาเมตรุนกาหเนเคหวตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาชรธรวิสเมยคาคันทัพพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการัยัมภดันตาธัมมสวนการัยัมภดันตา ธัมมสวนการั
ถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย ชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ผู้วายชนทั้งหลาย
แก่ผู้วายชนทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
บาตรพระอาจารย์บาตรของหลวงพ่อเขาประเคนด้วยแล้วเอาบาตรนั้นไม่ประเคน
ไหนเนี่ยเกณฑ์ครับ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ยาวนี่ดิเกณฑ์นะครับ
ผมใส่ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมภางโกเทระสะปะปุนาติ อวเสสาภางกัมหากังปาปุนันตุภิกขุจาสามเนราจากหาทาจายาธาสุขังปริภุญชันตุ
ยาถาก่อนแจกงานก่อน
คนแจกครับ
แจกแจกแล้วจังสียะ
นอนเลยลุงปู่ก็ ลุงไปป่วยช่วงนั้น
แต่คิวสีก็แห้งแล้ว
จ้าพ่อ
สีถึงแย่แล้ว
สมเดี๋ยวนอนโรงแรมใหม่อีหลี
ไม่ไม่จะ ไม่จะ
วันนี้พูดให้ยิ้มอยู่นี่
ไปเส้นไล่
แล้วค่ะ
เส้นไล่
นำนำก็บอกว่า
ให้ปูไปเซิร์ฟเซิร์ฟเพิ่งก่อน เออปูไปเซิร์ฟเซิร์ฟเออปลอดภัยแล้วแต่ปูถือขวดเกินเอา
เพิ่นก็เพิ่นจะนิมนต์ปูไปตลอดแหละ
เออเออ
เพิ่นก็ไปพักนั่น
ข้างนอกใครว่างก็เข้ามารับรับก่อน
อาจารย์สิให้ โอนหรือเอาจังไหน
เออไปไหน
ค่ะเอาเลขที่น้ำท่านพระครู่เดี๋ยวเนาะ
เออ มีสังกะรี
บอกชื่อค่ะ
เออยับเข้ามาพี่
เอาน้ำมนต์
ได้ก็ได้กิน
อันญาติญาติโยมมันเพิ่นเฮ็ดบุญน้ำปู
ใส่ท้องไว้
สองพันห้า
สองพันเจ็ดร้อย
สองสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะปูไปสั่งพระใหญ่น้ำปู ไว้ไปทั้งนี้เลย
ผู้ที่ผู้ที่ของหลัง
เออเออเออ
มาหาปลาก่อนค่ะ
ผู้สร้างบ้านดอลลาร์
ดอลลาร์ได้หนิดหน่อยครับไม่ใช่หยวนครับคนจีนหลาย จีนหลาย
เออนั่นแหละอยู่
ก็ไปมีจีนเยอะครับ
เออ
แต่จีนมากปุ๊บยุโรป
หยวนก็ดีหยวนหยวนก็แพง หยวนก็เท่าไหร่พันห้าบาทถึงหกบาท
ก็ไป
เออเอารถมารับเลย เออมาตรงนี้มาตรงนี้เลย
มาตอนไหน
ตอนนี้เลย
ไม่พี่สีฟ้าจะปู
ว่าละ
สิแล้ว
เขาสิว่าเนาะ เขาสิว่า
ปู เขาสิมาหอด เอาเพื่อเวลาไว้ จะให้หลวงปู่มานั่งถาเป็นไปบ่ได้ไงเขามาถาหลวงปู่ตัวหน่อย
แต่หลวงปู่ตายก่อนเสร็จแล้ว พวกนี้ต้องรับภาระ นี่นั่งเลย ญาติทุกคน ญาติทุกคนขึ้นหัวโลดโลดเสีย เออไอ้สี่หัวท่านแมงหัวโลดโลดแมงที่เดียวกัน หลานกันเมื่อ เดียวกันเห็นถ้ำคือเดียวกัน ว่าเสียงกันว่าว่ากัน เป็นเห็นคือ ตลาด คำสั่งคือตลาดคำสั่ง อย่างอย่างอย่างนี้คือตลาดคำสั่ง ยังแต่กันแต่ซ้ำนี่เสียงกัน เสียงตอนหลัง เสียงกันสองคน สองคนยังเสียงกันเลยเรียกว่าตะบอดคำสั่ง
เสียงแต่ใด
หลวงปู่นี่คนใจ ที่สูง เจ็ดตกนี่ ขยันก็ โอ้รถตรงนี้กี่ขาดเจ็ดมือได้กี่ขาดมากสาม มือสมมติส่วนมือสักหนึ่ง ตั้งแต่ตั้งแต่มือมา ที่ข้านไปเลย รู้ก็ต้องไป พอห้องสัจจะเป็นสัจจะ เรื่องพระองค์นี้ การไปจากตัววันไปขอพรได้หมดเลย แม่ก็แม่ ขอว่าที่ จะว่าให้ว่าอะไรไม่ไกลไว้ เป็นสมบัติของของ สมบัติ ชาติปางก่อนเด้อท่านผู้ใดมาเอาก็บ่อืมนี่ยังมันมันอยู่บารมีมันมาหากินทั้งนี้ก็เบิ่งอยู่อยู่สว่างอยู่สว่างก็เลยมาอยู่ที่ได้จังไดก็กรรมพามา กรรมตกแต่งกรรมพามากรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ที่ไปหากินทางอื่นมันก็ไปบ่ได้ก็ต้องกลับมาหาอยู่นี่คือจังมีท่านดูเนี่ยด่าดูดูได้ไปฟ้องพระอินทร์เลยพอพระอินทร์เอ้ยเมียผมคือด่าผมแท้ว่ามันจะได้ขี่บ่ออกมันก็ด่าเหี่ยวบ่ออกมันก็ด่าว่าซั่นเฮ็ดจังไดมันก็ด่าเฮ็ดจังไดเลือกเปลี่ยนเมียใหม่เรียกเอาเท่าเอ้ยเรียกเอาสายหินไปแน่นเท่านั่งเบิ่งว่ามันคืองามแท้สายหินนำลงมาเขามาถึงเมียผู้เขา
โตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสัลเลโควิริยังหินา มานาลาพันตุโลกาสังกาตุมจาวิริเยสุเม บุทธาธิภาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมมัง เต สุตตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ลาพันตุมา
โก ธนวัฒ
อาโก สิริวัฒโกยาสวัฏโก ภลวัฏโก มนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิ
จยสวาสตวัสสาจะอายุ
จะชี
วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ทิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอา
คาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหนหิตังสุขโน
สุโมโห โตจะสุเยหัง
พระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินัง
ปทา
คินังมโนกัมมัง
ปณิ
ทิเตปทาคิ
นาปทาคิ
นานิกัตตวานาลพันตเท ปาทาคิเน เลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสี
เสปวิโปคะเล
อภิเสเกสัมวพุทธานังอาคาปโต
โมทติสุสโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเท ปทาคิเน
นึกว่าเซาสามบ่บ่สามสองบ่
สาม
ถือว่าบ่เอาเปรียบ